สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาน้องกบมาว่ายน้ำในช่วงเช้านะคะ แล้วก็มีล้างกล่องให้น้องๆด้วยนะ การพาน้องมาว่ายน้ำเนี่ยจะช่วยให้น้องเนี่ยขยับในส่วนของขานะคะ สำหรับใครที่น้องกบแบบไม่ชอบขี้นะทุกคน ก็ให้พาน้องมาว่ายแบบนี้นะ มาเจอแดดนิดๆหน่อยๆนะ เวลาขาหลังเขาน้องเขาได้ออกกำลังกายเนี่ยก็ ลำไส้ก็จะมีการขับเคลื่อนนะทำให้ มีการขี้ออกมานะทุกคน อันนี้เราให้น้องว่ายมาเป็นสักพักนึงนะ เราจะพาน้องเข้ากล่องกัน